หมดเลย เลยครับ โซนนี้จะเป็นโซนแบบ หนูนา
ตลาดวันอาทิตย์
เป็ด ตลาดนัดรถไฟคลองตันครับ
ริมทางรถไฟสถานีคลองตัน
ตลาดนัดรถไฟคลองตัน
แยกเอกมัยเหนือ
นี่โซนใต้ทางด่วนครับ
อยู่ใต้ทางด่วนนะ
ขายเฉพาะวันอาทิตย์ครับ
อยู่หลังโรงพยาบาลเพชรเวช
ตลาดนัดมีทุกวันอาทิตย์ครับ
มีวันอาทิตย์วันเดียว
ตลาดนัดมีทุกวันอาทิตย์ครับ ตี 5ถึง 11 โมงเช้าครับ
ตั้งแต่ตี 5ถึง 11 โมงเช้า เดี๋ยวมีรถไฟผ่านด้วย ตอน 7โมงกว่า
มีทุกวันอาทิตย์ครับ มีทุกอย่างครับที่สรรหามีทุกอย่างเลยครับ ขนาดนี้ไม่ใช่หน้าทุเรียนยังมีทุเรียนขายครับทุเรียนก็ไม่แพงนะครับที่นี่ ดูเดี๋ยวทุเรียนโลละ100ลูกบะลุ่มโลละ100หมอนทอง
ทุเรียนใต้ ของขายเบ็ดเตล็ด
หมอนทองโลละ100 บาท สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ขอจอขอใจแล้วนะครับ กดใจส้มได้นะครับ
เดี๋ยวต้องไปดูมั่งว่าจะไปอยู่หลายทีแล้ว
ตอนนี้ร้านกำลังเพิ่งให้มา
เดี๋ยวอาทิตย์ไหนว่างๆจะไป
ดูแล้วทุเรียน ทุเรียนอะไรทุเรียนหมอนทองไม่รู้ที่ไหน ลูกก็เริ่มเลย
ต้องนั่ง
ลูกประมาณ 4 โล 3-4 โล 5 โลครับโลละ100
มอไซค์ไป
ไม่ใช่หน้ามันโคตรถูกเลยพอหน้ามันทำไมแพงงงมากทุเรียน
ไม่ใช่หน้ามันไม่อร่อย
สวัสดีครับ ทุเรียนที่ไหนอะทุเรียน จัน อ้อไวเนาะหรือ
ทุเรียนใต้
ทุเรียนทวายแน่เลย
ทุเรียนสระแก้ว บอกทุเรียนสระแก้ว6 โมงจะครึ่งแล้วยังไม่สว่าง
ดอกไม้ดอกไม้กระทง ตรงนี้ทำไมเสียงดัง ไอ้ตรงนี้ติดเมื่อกี้ผมติดอยู่ฝั่งโน้นอันนี้ติดกับฝั่งติดเพชรบุรีตัดใหม่ครับ เพชรบุรีตัดใหม่
อยู่ใต้ไอ้นั่นน่ะรถไฟฟ้าที่ไป สนามบิน แอร์พอร์ตลิงก์
ใช่ครับแยกถูกต้องแล้วครับแยกเอกมัยหลังโรงพยาบาลเพชรเวชถูกต้องแล้วพี่ แต่มีเฉพาะทุกวันอาทิตย์นะครับ สวัสดีครับ
นี่ไม่เห็นนานเลย
มาอยู่แต่ไม่ค่อยเห็นพี่ผมมาไวไง มีเฉพาะวันอาทิตย์ครับ ตลาดนัดมีเฉพาะวันอาทิตย์ ตี 5ถึง 11 โมงเช้าครับ
หนังแท้
อันนี้จะเป็นโซนทั่วไปครับ กับข้าว นี่โซนพระเครื่อง